โอเคกลับสวัสดีทุกท่านนะครับพบกับไพ่หังนะ วันนี้ผมก็จะมาวาดเจ้าตัว ไม่ใช่วาดหรอกแต่เรียกว่ามาสอนวาดดีกว่า โดย ตอนนี้มีคนเคยถามว่าช่วยวาดสอนมือได้ไหมทีเนี้ยผมขอเริ่มทีละขั้นตอนแบบทีละขั้น step step ไปก่อนแล้วกันนะครับ โดยวิธีการสอนครั้งนี้คือผมจะวาดโดย เน้นไม่ได้ลงสีนะ แต่ว่าจะเป็นการลงเป็นแบบที่เรียกว่าเป็นการสเก็ตคร่าวๆไปก่อน โดยลักษณะการลงวันนี้ผมจะขอลงเจ้าตัว STAR 15 เป็นตัวอย่างกันแล้วกันนะครับ วันนี้ผมก็เปิดรูปให้เป็นลักษณะตัวอย่างให้เป็นเหมือนว่า มี AR15 อยู่ตรงที่เป็นหน้าแบบหน้าตรงๆอยู่ ซึ่ง AR15 นี้ก็เป็นตัวละครที่ผมชอบตัวนึงก็ว่าได้แต่เมื่อกี้หาว่าโอยก็ฟันไลน์เลยโอเคไม่เป็นไร โอเค ก่อนอื่นในการวาดโครงหน้าทุกครั้ง คุณต้องสังเกตอย่างหนึ่งก็คือ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ ซึ่งถ้าสังเกตที่ว่า STAR 15 นี้นี่คือหน้า0องศา0องศาคือมองไปทางด้านหน้าไม่ก็ด้านหลัง แล้วก็มี อื่นๆแบบที่เป็น 15 30 45 หรือ 15 กับ 45 องศา แล้วก็ 90 องศา ก็คือหันข้างและหันเอียงไปทิศทางอะไรต่างๆลักษณะมากมายนะครับ แต่วันนี้ผมจะสอนแบบวิธีง่ายๆไว้ก่อนก็คือจะเป็นการวาดหน้าตรงอย่างเดียวนะครับ ก่อนอื่นวิธีการวาดหน้าตรงก็คือ guideline จะเป็นวงกลมนะครับ ใช่นะครับ มันก็คือวงกลมโอเคเดี๋ยวขอแท่งนิดนึง วงกลมอ่ะไม่จำเป็นต้องว่าต้องให้ มันนั้นเสมอไปนะ แต่ก็ ประมาณนี้ จากนั้นเห็นสังเกตไหมว่าอันนี้ผมขึ้นหน้าจอให้เลยนะ AR15 น่าจะประมาณแบบว่า อยู่ตำแหน่ง0องศาพอดีใช่ไหม ก็ ลากตรงนี้เลยครับ อันนี้จะเป็นจุดกำเนิดของความยาวของคางนะครับ แล้วก็ ตาตำแหน่งก็คือน่าจะอยู่ประมาณระดับปกติคือจะอยู่ตรงกลางใช่ไหมใช่ใช่ตรงกลางครับ ได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ โอเค เห็นไหมว่ามันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นผมก็ ทำการลากตรงส่วนจุดใดจุดหนึ่งก็คือจุดตรงนี้ ถ้าใครที่ถามว่าวาดหน้าโค้งยังไงให้นึกถึงเป็น ผมนึกถึงหัวกระสุนนะ ไม่ก็อาจจะเป็นแบบยังไงรูปหัวใจประมาณก้นรูปหัวใจประมาณก้นหัวใจนี่แหละ วาดคล้ายๆแบบก้นหัวใจนะครับเดี๋ยวขอแก้ไปหนึ่ง อันนี้ขอวาดแบบให้เห็นชัดเจนแบบนั้นเลยนะครับ ให้ระดับตรงนี้นิดนึง แล้วก็พอตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ โอเค อันนี้สังเกตว่าน่าจะเอียงไปนิดนึง แล้วจากนั้นก็วาดลำคอขีด2เส้นแบบนี้นะครับ ก็จะได้ส่วนที่เป็นหัวลำตัวหัวแบบนี้ไปแล้วนะครับ จากนั้นหูสองข้างก็วาดแบบนี้นะครับ โอเค หูสองข้างให้วาดแบบนี้นะครับ ให้ตกแต่งนิดนึงแบบนี้ก็ได้ หลังจากที่ได้ตำแหน่งนี้แล้ว หูจะเป็นตัวไกด์อย่างหนึ่ง หูลักษณะความกว้างก็ อยู่ที่ขนาดรูปภาพและอะไรต่างๆด้วย มันจะมีความลักษณะที่แตกต่างกัน แต่สเกลนี้ผมก็ประมาณนี้ครับ โอเค ตรงนี้คือตำแหน่งของจมูก ก็วาดจมูกแบบนี้ไปเลยนะครับ โอเค จะได้เป็นอย่างนี้นะครับ ต่อไปตาทั้งสองข้าง ตาทั้งสองข้างจะไม่ใช่เท่ากันกับหูเสมอไปนะ ถ้าตาของหูมันจะตาโตไปหน่อย ดังนั้นมันก็เลยต้องกำหนดด้วยว่าตาของวัยรุ่นคือตาของแบบวัยผู้ใหญ่เนี่ย จะประมาณราวๆอยู่ที่สักเหนือจมูกประมาณเพียงแค่1เซนหรืออาจนิดหน่อยแค่นั้นเอง ประมาณนี้นะครับ จากนั้นผมก็จะทำการวาดดวงตาต่อ ดวงตานิดนึงนะครับ โอเค จากนั้นก็ดวงตาหน่อย โอเค จากนั้นหลังจากที่วาดคิ้วตา โอเค ขอแก้เป็นหนึ่งนะ พอดีช่วงนี้เป็นหวัดหน่อย เพราะว่า ไปโดนฝนมานี่แหละ ช่วงนี้ก็หน้าฝนแล้วด้วย โอเค หลังจากได้ดวงตาแล้ว ต่อไปก็คือ ก็ให้ว่าเป็นในตานะครับ ในตาก็เป็นวงกลมไปเลยนะครับ แล้วก็ลักษณะตาของ AR15 อันนี้ตาจะกำหนดเลยว่าหลายสไตล์แบบไหนก็ได้ แต่ถ้าถามว่าให้เน้นเหมือนเนี่ยก็นี่นะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะสอนเรื่องแรงเงาตานิดนึงไปด้วย โอเค แบบนี้นะครับ โอเค แบบนี้นะครับ ต่อไปว่าตรงที่ขอบตาแล้วก็คิ้วนะครับ โอเค หลังจากได้แบบนี้แล้ว ต่อไปผมก็จะวาดทรงผม อันนี้ขอร่างคร่าวๆนะ มันจะประมาณอย่างนี้ มันจะประมาณอย่างนี้นะ ให้ร่างคร่าวๆเป็นลักษณะแบบนี้ก่อน สามแฉกแบบนี้ มันจะเหมือนแบบนี้ อันนี้คือร่างไว้ก่อน จากนั้นก็ให้วาดเหมือนจากสามเหลี่ยมแค่ 2-3 ชิ้น ให้วาดสามเหลี่ยมไปมากขึ้นเรื่อยๆ ตามที่คุณเห็นนะครับ ก็จะเริ่มจากแบบนี้ 1 แล้วก็ 2 แล้วก็ 3 4 อันนี้ 5 6 7 8 9แบบนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ปลายผมแหลมนิดนึง โอเค มีปลายผมนิดนึง อันนี้ตรงผมนี่ก็วาดไปเลยนะครับ จากนั้นกำหนดทรงผมด้านบน กรณีกำหนดทรงผมด้านบนนี้ ปกติแล้วถ้าคนที่ลากมันก็จะอยู่ตรงไหนตรงนี้ใช่ไหม แต่อันนี้ถ้าทำตรงนี้ อันนี้ปกติแล้วหัวมันต้องใหญ่นิดหน่อย ดังนั้นให้ขึ้นมาตรงนี้นิดนึง อันนี้ตามที่ผมจะลากนะครับ ก็คือเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเล็กไปนิดนึงก็ขยายใหญ่นิดนึงก็ได้นะครับ โอเค โอเค หลังจากได้แบบนี้แล้ว ผมจะลบรอยส่วนหูที่เป็นโดนผมบังนะครับ โอเค ตกแต่งอ c เซสซอรี่นิดหน่อย ผมก็วาดปลายแหลมๆแบบนี้นะครับ โอเค จากนั้นก็วาดปากนะครับ บาตำแหน่งก็จะอยู่ระดับตรงนี้นิดนึงนะครับ โอเค ทีนี้ได้แล้ว ต่อไปอันนี้คือได้ส่วนหัวมาแล้วนะ ถ้าใครอยากจะตกแต่งแบบว่า ให้ตัดเส้นก็สามารถตัดเส้นหรือลงสีก็ได้นะครับ วันนี้ผมก็จะสอนไปแค่นี้นะครับ เดี๋ยวจะดูตัวอย่างตรงที่ตัดเส้นให้นะครับ โอเค เป็นยังไงกันบ้าง ภาพนี้ก็ถือว่าก็วาดแบบเบสิกง่ายๆนะครับสำหรับการวาดทรงหัวนะครับ แล้วก็ทีนี้ก็การวาดดวงตาอะไรต่างๆก็เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ผมลงแบบเป็นลักษณะด้วยใช้ปากกานะครับ ก็จะออกประมาณนี้นะครับ โดยก็ถามว่าสามารถต่อยอดทำอะไรได้ก็อย่างเช่นทำเป็นที่ระบายสีได้ด้วย โอเคสำหรับให้ใครที่เอามาระบายสีก็สามารถระบายได้เลย ไม่ก็เป็นสะสมภาพขาวอะไรก็ได้ โอเค ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ